ที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 33 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลตรีธีระพดุงสุนทรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 ในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมบริหารสถานการณ์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมประชุมกับผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงในสังกัดกองทัพภาคที่ 3 อาทิมณฑลทหารบกที่ 33 มณฑลทหารบกที่ 35 กองพลพัฒนาที่ 3 กองพันพัฒนาที่ 3 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 7 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมแบ่งพื้นที่รับผิดชอบในการปฏิบัติงานไม่ให้ทับซ้อนกันในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและโรงพยาบาลค่ายกาวิละพร้อมด้วยชุดทีมแพทย์เคลื่อนที่เดินทางไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้ประสบภัยน้ำท่วมวัดลัทธิวันพระนอนขอนตาลอำเภอแม่ริมเพื่อพบปะให้กำลังใจผู้ประสบภัยและตรวจสุขภาพในเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว2รายที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ก่อนที่จะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในย่านวัดเมืองกายใกล้ๆกับที่ตั้งของมณฑลทหารบกที่ 33 ซึ่งจุดนี้จะอยู่ใกล้กับแม่น้ำปิงด้วยค่ะและเป็นจุดที่ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมขังสูง ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจขอให้ทุกคนช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้านกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาได้ส่งกำลังพลจากที่ตั้งของหน่วยในจังหวัดลำปางพร้อมกับรถบรรทุกยกสูงของหน่วย2คันสนับสนุนการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยโดยปฏิบัติภารกิจในเขตตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จุดนี้ก็อยู่ใกล้ลำน้ำปิงนะคะถูกน้ำท่วมขังสูงกว่า1เมตรและน้ำไหลเชี่ยวแรง กำลังพลได้ช่วยกันขนย้ายผู้คนและสิ่งของต่างๆตลอดจนไปส่งเสบียงค่ะนำอาหารนำน้ำดื่มไปมอบให้กับผู้ประสบภัยตลอด2วันที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของกองทัพภาคที่ 3 ที่ให้หน่วยทหารช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีและชาวบ้านต่างก็รู้สึกซาบซึ้งขอบคุณที่ทหารไม่ทอดทิ้งประชาชนค่ะ